สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณอยู่กับผมไกด์ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมคนเราต้องทำงานกัน 5 วัน แล้วก็หยุด 2 วันด้วย และทำไมคนเราต้องหยุดแค่วันเสาร์กับวันอาทิตย์ วันนี้จะพามาหาคำตอบกันครับ ถ้าใครชอบคลิปสไตล์นี้กับคำถามใกล้ตัวที่เรายังไม่เคยเจอกันในห้องเรียน ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ ธรรมเนียมเรื่องวันหยุดครับ มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ หลักฐานเกี่ยวกับธรรมเนียมวันหยุดที่เก่าแก่ที่สุดนั้น พบในความเชื่อของศาสนายูดายของชาวฮิบรู หรือว่าชาวยิว พวกเขานั้นรับเอาการนับสัปดาห์ที่มี 7 วันมาจากอารยธรรมเมโสโปเตเมีย ชาวยิวนั้นนับวันเสาร์เป็นวันสบาโต ภาษาฮิบรูนั้นแปลว่าเพื่อการพักผ่อน โดยพวกเขานั้นจะหยุดพักจากการทำงานหรือการประกอบอาชีพทั้งหลาย วันเพื่อการพักผ่อนนี้จะนับตั้งแต่ช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ตกของวันศุกร์จนถึงพระอาทิตย์ตกของวันเสาร์ สาเหตุที่การนับวันเสาร์เป็นวันสบาโตนั้นเนื่องมาจากชาวยิว ถือว่าวันเสาร์เป็นวันที่พระเจ้านั้นทรงหยุดพักจากการสร้างโลก ตามพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิม พวกเขานั้นเชื่อว่าวันเสาร์เป็นวันแห่งการพักผ่อนของมวลมนุษย์ด้วย ธรรมเนียมการหยุดวันเสาร์ครับ ถูกเปลี่ยนมาเป็นวันอาทิตย์ หลังจากการเกิดขึ้นของศาสนาคริสต์ ชาวคริสต์นั้นเปลี่ยนวันหยุดเดิมของชาวยิว มาถือเอาวันที่พระเยซูทรงฟื้นคืนพระชน หลังจากถูกตรึงไม้กางเขน ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงรุ่งสางของวันอาทิตย์ และพันธสัญญาใหม่ ซึ่งเป็นภาคที่ 2 ของคัมภีร์ไบเบิล ยังขยับวันสะบาโตหรือวันที่พระเจ้าหยุดสร้างโลกจากวันเสาร์มาเป็นวันอาทิตย์ พร้อมกับระบุว่าวันที่ 7 ของสัปดาห์นั้น เป็นวันแห่งการพักผ่อนและการบูชาพระเจ้า เมื่อศาสนาคริสต์ครับ กลายเป็นศาสนาหลักของโลกตะวันตก ศาสนาจักรนั้นประกาศให้วันอาทิตย์ รวมถึงวันสำคัญทางศาสนานั้นเป็นวันหยุดจากการทำกิจกรรมหรืองานทั้งปวงของเหล่าชาวคริสตศาสนิกชน วันอาทิตย์นั้นจึงกลายเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์ในกลุ่มประเทศผู้นับถือศาสนาคริสต์ นอกจากอิทธิพลทางศาสนาแล้ว สังคมยุคก่อนครับ ซึ่งเป็นสังคมเกษตรกรรม ไม่ได้ให้ความเคร่งครัดกับวันหยุดมากนัก วันทำงานกับวันหยุดจึงเป็นเรื่องอิสระในการปฏิบัติของชนชั้นต่างๆ ของสังคม ไม่ว่าจะยึดถือหรือไม่ ธรรมเนียมวันหยุดและการหยุด1วันต่อสัปดาห์นั้น เริ่มเป็นปัญหาเมื่อทวีปยุโรป และอเมริกาเกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมขึ้นในคริสตศตวรรษที่ 18 ถึง 19 การทำงานของแรงงานในโรงงานอุตสาหกรรมที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง จนทำให้แรงงานนั้นมีสภาพย่ำแย่ และมีการใช้แรงงานหนักกว่าการทำเกษตรกรรมเป็นอย่างมากนำไปสู่การเรียกร้องเกี่ยวกับสวัสดิการและวันหยุด และเวลาพักผ่อนของแรงงานอย่างจริงจัง โดยเริ่มในประเทศอังกฤษ สภาวะที่เกิดขึ้นในยุคนั้นครับ แรงงานส่วนใหญ่ที่เป็นชาวคริสต์ซึ่งหยุดวันอาทิตย์นั้น มักจะดื่มสังสรรค์กันหลังจากว่างเว้นจากการทำงานมา และอ้างว่า ทำงานไม่ไหวในวันจันทร์ทำให้โรงงานนั้นขาดแรงงานจำนวนมากในวันจันทร์ เกิดเป็นกรณีของ Saint Monday ขึ้น เจ้าของกิจการจึงเริ่มตระหนักว่าต้องจัดการเกี่ยวกับวันทำงานและก็วันหยุดเสียใหม่ เพื่อให้แรงงานนั้นไม่ถือโอกาสหนีงานในวันจันทร์ กลุ่มแรงงานอังกฤษจึงประสบความสำเร็จในการยึดวันหยุด เฉพาะวันอาทิตย์มาเป็นวันเสาร์แต่ยังต้องทำงานวันเสาร์ครึ่งวันในคศ 1879 ในขณะที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับมีความพยายามในการเรียกร้องวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ซึ่งมีส่วนสำคัญอย่างมากต่อการเปลี่ยนแปลงทั่วโลก ระยะแรกของการปฏิวัติอุตสาหกรรมในสหรัฐอเมริกา โรงงานบางแห่งนั้นยังไม่มีวันหยุดสำหรับพนักงานเลยด้วยซ้ำจนกระทั่งในคศ 1908 เจ้าของโรงงานผลิตฝ้ายในเขตนิวอิงแลนด์ได้อนุญาตให้คนงานชาวยิวนั้นหยุดตั้งแต่เย็นวันศุกร์จนถึงเย็นวันเสาร์ตามหลักวันสบาโตและมาทำงานในวันอาทิตย์แทน อย่างไรก็ตามครับ การเปิดทำการวันอาทิตย์ของโรงงานทำให้ชาวคริสต์ซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่นั้นไม่พอใจโรงงานที่ต้องให้พวกเขามาทำงานในวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันหยุดของพระเจ้า จนเริ่มกลายเป็นความขัดแย้งที่บานปลายขึ้นเรื่อยๆในสังคมอเมริกัน เมื่อเจ้าของโรงงานส่วนใหญ่นั้นเห็นท่าไม่ดี จึงเริ่มมีแนวคิดที่จะให้วันหยุดทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ เพื่อจบปัญหาเหล่านี้แทน ในปี 1938 ครับเฮนรี่ฟอร์ดเริ่มใช้ระบบปิดโรงงานในวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ทำให้พนักงานแรงงานนั้นมีวันหยุดพักผ่อนเต็มๆ2วัน วันหยุดงานที่มากขึ้นทำให้คนงานของเขาสามารถซื้อรถในกิจการเอาไปขับขี่เพื่อการพักผ่อนกับครอบครัวได้ รวมถึงจบปัญหาเรื่องวันหยุดของพระเจ้า ซึ่งมันก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีครับ จนบริษัทอื่นๆนั้นเริ่มนำมาปรับใช้ตาม ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจหลังสงครามโลกครั้งที่1ครับและระหว่างสงครามโลกครั้งที่2กลุ่มสหภาพแรงงานโรงงานเสื้อผ้าในสหรัฐอเมริกานั้นกลายเป็นสหภาพแรงงานกลุ่มแรกที่ประสบความสำเร็จในการเรียกร้องนายจ้างและรัฐบาลเพื่ออนุญาตให้พวกเขานั้นหยุดงานได้2วันต่อสัปดาห์ ซึ่งก็คือวันเสาร์และวันอาทิตย์อย่างเป็นทางการ จากนั้นระบบวันหยุดดังกล่าวจึงแพร่หลายและถูกนำไปปรับใช้กับกิจการและหน่วยงานอื่นๆ ทั้งในประเทศและนอกประเทศธรรมเนียมการหยุดวันเสาร์อาทิตย์จึงกลายเป็นที่นิยมและถือปฏิบัติกันในหลายประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยในเวลาต่อมาครับ ท้ายที่สุดแล้วครับ การที่เรามีวันหยุดทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์นั้น ต้องยกผลประโยชน์ให้ชาวยิวและชาวคริสต์ครับที่มีวันแห่งพระเจ้าไม่ตรงกัน รวมถึงคุณเฮนรี่ฟอร์ดและรัฐบาลสหรัฐอเมริกาในยุคนั้นด้วย ถ้าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมหรืออยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้ล่างวิดีโอนี้เลยครับ และถ้าใครชอบคลิปสไตล์นี้กับคำถามใกล้ตัวที่เรายังไม่เคยเจอกันในห้องเรียน ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมRAKGUIDEด้วยนะครับ